ถ้าถ้าทำความคิดของพี่บอลกับพี่โอ๋เนี่ยนาดากะมันอันตรายเรื่องอะไรแบบมันทำไมเขาถึงแบบมันทำไมมันถึงแบบดูไม่มี
ทุกเรื่อง
โอ้
ใครที่จะสู้เขาได้เลยเขาเขาเขามีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น
ผม ผมมองว่านาดากะต่างจากยูกิเยอะนาดากะมี
อืม
อืม
ไอ คิว มีความว่องไวมีความกล้ามีทุกอย่างที่เป็นยอดมวยได้นา
อืม อืม
อืม
ดากะมีทุกอย่างที่เป็นยอดมวยได้อาวุธคมอาวุธหนัก ว่องไว มีทักษะฉลาดไหวพริบดีแล้วก็มีใจที่แบบสู้นะใจแบบ
ฉลาด
อืม
เอาชนะใจแบบเอาชนะคู่ต่อสู้อะ นาดากะมีทุกอย่างที่จะเป็นยอดมวยได้ ไม่แบบมีทั้งทักษะไหวเรียความฉลาด
อืม
หัวใจมีทุกอย่างเลยที่เป็นยอดมวยได้
ครับ
อืม
เห็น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 เลยก็คือความความคล่องความเร็ว
อืม
ใช่
เร็วมาก คู่ต่อสู้แทบไม่ได้แตะตัว
พี่โอ๋ไปดูข้างเวทีพี่โอ๋บอกว่าเหมือนลิงเลย
ไปดู
อืม
เร็วมาก
โอ้โหแบบ
อืมแบบ
หลบซ้ายหลบขวาแบบ
จับ
สายตาดีอะเนาะ
อย่า คิดส่วนตัวผมคิดว่า
และเขามีความมั่นใจด้วยนะ
หนุ่มสุรินทร์น่ะเร็วแล้วนะ
อืม เออ
อืม
ใช่
คล่องแล้วนะแต่พอมาชกกับนาดากะเนี่ยแบบ ขี่กันไปสามสองสามกิ๊กอะ
จริง
อืมจริง
เอาจริงนะผมว่าเป็นเป็นนักมวยที่หายากนะเป็นหนึ่งในแบบ
โอ้โหเร็วมาก
คนที่แบบหายากเลยอ่ะ
อืม
อาจจะแบบ ในความรู้สึกผมนะแบบเขาสามารถไประดับ Saenchai Buakaw ที่แบบเป็นหนึ่งในแบบตำนานได้ในอนาคตนะเพราะว่าแต่ว่าอาจจะด้วยเขาตัวเล็กไปหน่อย
อืม อืม
อืม
ถ้าแบบตัวใหญ่หน่อยนะครับมันจะแบบ มันจะ
มันจะเห็นชัดมันมันมันจะมี
ใช่ใช่
มันมีคู่ชกเยอะด้วย
คู่ชกเยอะด้วยมันจะได้แบบโชว์ตลอด
ใช่ใช่ อาจจะตัวเล็กคู่ชกมันน้อยมันการพิสูจน์ว่า พอเจอคนที่แบบลำดับใกล้เคียงกันมันมันวัดไม่ได้
หรือไม่ก็อาจจะตัวเล็กแล้วก็ทำให้คล่องหรือเปล่า
ใช่เพื่อ ใช่ไม่ไม่ผมแค่รู้สึกว่าด้วยความที่ตัวเล็กอ่ะมันจะวัดเลเวลมันมันหาคู่ชกอย่างรถถังอย่างซูเปอร์เล็กอย่าง
อืม
อืมอืมอืม
อย่างคนเก่งๆมาวัดค่าไม่ได้มากเพราะว่าด้วยรุ่นมันเล็กมากมันก็เลยแบบ
อืม
เอ่อวัดค่ายากหน่อย
อืม
แต่ชกยากแหละ
อยากรู้อยากรู้ว่า Di Bella น้ำหนักเดียวกันปะ
ไม่ไม่ Di Bella
ไม่ไม่ไม่
ห่างกัน
เดียวกับพระจันทร์ฉาย
ห่างกันนิดเดียวปะห่างกันคนละรุ่น
นิดเดียว
ขึ้นมา
ปะ
หันรุ่นหนึ่ง
คู่นี้ถ้าลงมาหา
รุ่นหนึ่ง
แต่ Di Bella ก็เก่ง
พิกัดชกกันได้สนุก
Di Bella
นั่นแหละ
อืม
ก็เก่ง
Di Bella ก็คือนัก Kickboxing ที่เก่งแบบเก่งมากใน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 
มาก
เร็วมาก
สายตาผมนะ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็จะเก่ง
การออกหมัดแบบ
ใช่หมัดเร็วอาวุธเตะทุกอย่างสองคนเนี่ยถ้าถ้าได้ต่อยในในในพิกัดตรงกลางผมว่าสนุกแต่ไม่รู้
โหด
อืม
กติกาไหน Di Bella ไม่ไม่ชกมวยไทย
ชกมวยไทย
เอ่อชก
อืม
อืม
กันคิกบ็อกซิ่ง
อืม
แต่ว่านาดากะก็ชก Kickboxing ได้นะเพราะเขาไวมาก
เออใช่ใช่
แต่ว่าส่วนตัวผมผมมองว่านะรุ่นเนี้ยนานาดากะก็ก็ ก็เล็กอยู่นะ
ใช่เล็ก
เล็กเล็กเล็ก
แล้วจะจะไปขึ้นไปชกอีก
ขึ้นไปอีกเออ
ก็จะเสียเปรียบแต่
อืม
น่าจะไม่ไหวนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะ
แต่ว่าถ้าเก่งมากๆไม่มีตัวชกก็ต้องไปเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ไม่แน่
ยังอายุน้อย
อืมใช่แล้วนี่ต้อง
อืม
recap fight ที่เกิดขึ้นของนี่ด้วยครับเจคพีคอกกับเสือ
ไม่ได้
เออเสือ
คิม
ดูอ่ะ
คิม
ฝากติดตามช่อง Hero Muay Thai ด้วยนะคะ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ